กศน.ตำบลเว่อขอรายงานผลการดำเนินงาน ไตรมาส 1 ถึง 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้การบริหารงานของ นางสุรีรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอยางตลาด ดังนี้ กศน.ตำบลเว่อมีบุคลากรจำนวน 3 คน 1 นายสว่าง แก้วไตรรัตน์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 2 นางดารุณี ชนะบุญ ครู กศน.ตำบล 3 นางสาวสิริวรรณ ภูมิ่งเดือน ครู กศน.ตำบล การศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่ 2/2564 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 43 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 77 คน จัดการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์และออนแฮนด์ โดยปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2564 คิดเป็นร้อยละ 73.33 การประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ N-NET คิดเป็นร้อยละ 93.75 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการปฐมนิเทศประจำภาคเรียนที่ 2/2564 คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการเรียนรู้สมุนไพรต้านภัยโควิด 2019 สำหรับนักศึกษา กศน.เป้าหมาย 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัลสำหรับนักศึกษา กศน.เป้าหมาย 45 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการส่งเสริมการเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษา กศน.เป้าหมาย 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง สำหรับนักศึกษา กศน.เป้าหมาย 35 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษา กศน.เป้าหมาย 20 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาต่อเนื่องการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้านภัยโควิด 2019 เป้าหมาย 7 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิด-19 เป้าหมาย 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนครัวพอเพียงสู้ภัยโควิด-19 เป้าหมาย 3 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มอาชีพสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำน้ำยาล้างจาน เป้าหมาย 18 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กลุ่มอาชีพสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การแปรรูปสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร เป้าหมาย 6 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 50 ชั่วโมง วิชาช่างปูน จำนวน 50 ชั่วโมง เป้าหมาย 11 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย นำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมโครงการประชุมชี้แจงการดำเนินงานอาสาสมัคร กศน.ตำบล สู่การจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยสำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Google Meet โดยมีนางพรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธีเปิดนำหนังสือลงหมุนเวียนสู่บ้านหนังสือชุมชน งานนโยบายเข้าร่วมอบรมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ในรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน 4 มิติรุ่นที่ 6 ในรูปแบบออนไลน์ ลงพื้นที่สำรวจติดตามข้อมูลคนพิการ ภายในตำบลเว่อ เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน สำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย 14 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับวิทยากรแกนนำระดับอำเภอ ครูขอ และระดับตำบลครูคอ งานภาคีเครือข่าย ออกสำรวจข้อมูลโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพื่อประชาธิปไตย สสปชต นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการปลูกจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ ณ กองร้อยรักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมแผนพัฒนาท้องถิ่น 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเว่อ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โดยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล สสปชต และเครือข่ายระดับจังหวัด ณ ห้องทศพร โรงแรมรินปาว งานที่ได้รับมอบหมาย งานภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษด้านยาเสพติด รายงานผลการดำเนินการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงาน กศน. กิจกรรมที่ 1 การแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 9 กศน.ตำบลเว่อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ